มันก็ดีไปอย่างหนึ่งเสียไปอย่างหนึ่ง เราสนุกสนานกันอยู่ในสถานที่พอออกจากสถานที่ไปอันตรายมันรอบด้าน อันตรายรอบด้านเพราะว่าทุกท่านเนี่ยไม่ใช่เดินย่ำต๊อกมา ต้องขี่ม้าญี่ปุ่นมา ม้าญี่ปุ่นเนี่ยถ้าคนเรา ครองสติไม่ได้เนี่ยม้าญี่ปุ่นก็ครองสติไม่ได้พาเราเข้ารกเข้าโพงเหมือนกันครับ พี่น้องครับ ในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ครับ อีกไม่กี่วัน ก็จะถึง1 มกราคม ซึ่ง เป็นวันที่ ทั่วโลกคือสากลนี่ถือเป็นวันปีใหม่ขึ้นปีใหม่1 มกราเมื่อก่อนเนี่ยสยามของเราเนี่ยหรือไทยแลนด์ ถือเอาวันสงกรานต์วันที่13 เมษายนคือวันสงกรานต์เนี่ยเป็นวันปีใหม่ของเราแต่ตอนหลังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาปั๊บเนี่ย มาเอาตามสากลขึ้น1 มกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่แต่เราก็ยังยึดถือธรรมเนียมประเพณีที่บรรพบุรุษของเราเนี่ยสืบทอดมาเนี่ยเราก็ต้องสืบทอดต่อไปคือ13 เมษายนเราก็ถือมาทุกปีเพราะฉะนั้นเราเนี่ยมี2 ปีใหม่1 มกราแล้วก็ไป13 เมษายนที่จะเป็นวันสงกรานต์หยุดยาว7 วันเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ 25 ก็คงเหลืออีกไม่ถึงอาทิตย์ จะพ้นปีพ.ศ. 2557 ไปแล้ว วันที่1 มกราคม ซึ่งเรารอคอยมานาน รอคอยอะไรอยู่ครับ เดี๋ยวพูดไป ในโอกาสนี้ครับ ผมขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ ทุกท่านเคารพนับถือ และพระ บารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขอ ให้มาปกปักรักษา ทุกท่านและครอบครัว ถ้าท่านผู้ใดในปีเก่ามีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัย ก็ให้หายจากโรคจากภัย ผู้ที่แข็งแรงอยู่แล้วร่างกายสุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วก็ให้มีสุขภาพร่างกายดีแข็งแรงยิ่งขึ้นไป ถ้าท่านผู้ใด มีหนี้มีสิน ตอนนี้ ครับ มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง ก็ให้หมดหนี้หมดสิน ให้หมดปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง ปีใหม่ ผ่านเข้ามาก็ให้เงินทองไหลมาเทมา คิด อยากจะได้เงินหมื่นเงินแสนล้านก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา อันนี้ผมไม่ให้หมื่นแสนบาทนะครับหมื่นแสนล้านนะ ครับ ขอให้มีครอบครัวมีบุตรมีหลาน ให้ว่านอนสอนง่าย ให้เป็นเด็กที่ดีของสังคมของครอบครัวแล้วก็ของชาติ ผู้ที่มีตำแหน่ง ก็ขอให้เจริญในหน้าที่การงานผู้ทำมาค้าขายก็ให้ทำมาค้าขายขึ้นเงินทองไหลมาเทมากำไรล้นเหลือ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงทุกท่วนหน้าและก็เจริญรุ่งเรืองทุกท่านครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สาธุ
ครับเรียนท่านนายกครับ ในช่วงนี้ ทางท่าน ผู้ใหญ่หมู่11นะครับ ท่านอำนวยแก้วนอก จะมอบ ของที่ระลึกให้กับทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ เรียนเชิญ ท่านผู้ใหญ่อำนวยแก้วนอกมอบให้กับท่านนายกเลย
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่อำนวยแก้วนอกผู้ใหญ่ ซึ่งเมื่อก่อนท่านก็เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุแล้วก็ให้ความสำคัญในองค์กรของเราก็ขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ